กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยเนาะก็ยามเช้าวันเสาร์นะคะ ก็เป็นทีเด็ดวันเสาร์ค่ะ อี พี ที่สองร้อยสามสิบสองนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องเนาะฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้มีพระมาให้ชมหนึ่งชุดเลยนะทีเด็ดวันเสาร์วันนี้บอกเลยถูกใจพี่ๆหลายๆท่านแน่นอน ก็รีบทักรีบโทรกันมาได้เลยเนาะวันนี้น้องมีพระมาให้ชมหนึ่งชุดนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ถ้าแอดไลน์ไม่ขึ้นพี่โทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เดี๋ยวน้องแอดไลน์กลับ ถ้าไม่มีไลน์ก็รบกวนแจ้งหมายเลขพระหรือแจ้งชื่อพระให้น้องนิดนึงนะคะ พี่พี่ อี พี นี้ค่ะ อี พี ที่สองสามสองค่ะ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่อง ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะพี่เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไล่กันไปทีละรายการเลยเนาะพี่เนาะ พระของน้องนะคะเป็นพระบ้านค่ะเหมาพระตามบ้านแต่ว่าไม่ได้เหมาทั้งหมดเนาะส่วนมากจะเป็นพระคัดนะคะ น้องฝากช่องทางไว้นิดหนึ่งนะคะ พี่ๆช่วงเช้ายามเช้าจะเป็นเหรียญเกจิอาจารย์แต่ละหลากหลายรายคณะเอ้ยแต่ละคณาจารย์เนาะพี่เนาะก็ส่วนยามเย็นนะคะจะเป็นสมเด็จกับพระเครื่องรางแล้วก็เป็นพระแบบ เป็นพระพวกเบญจภาคีอะไรพวกนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆยามเย็นจะเป็นแฟนนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกนะคะพี่ อ้าวรายการแรกสวยมากเลยนะพี่นะเอ๊ะมือสั่นแป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะลงคลิปแล้วเดี๋ยวสายๆจะไปโรงพยาบาลเนาะพี่รีบทักรีบโทรมาหาน้องได้ มือสั่น อ่ะรายการนี้ค่ะพี่รายการนี้เปิดกันที่รายการแรก รายการนี้ค่ะพี่เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะ นี่เลย องค์ดำแบบนี้เลยนะพี่นะสวยมากนานๆเจอนะจ๊ะพี่นานๆเจอนะนี่ตั้งแต่อัดคลิปมานี่แหละ <laughs> น่าจะเป็นองค์องค์ที่สองอะองค์แรกคือแบบนานมากตั้งแต่ อี พี แบบร้อยร้อยนิดๆอะตอนนี้ อี พี ที่สองร้อยแล้วนะคะ อ่ะรายการนี้ค่ะพี่พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะสวยมากรายการนี้ค่ะน้องเปิดให้ที่เก้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะขอเก้าร้อยบาทสวยๆเลยใครไวใครได้นะคะใต้ก้นเนาะพี่เนาะนี่มีรอยจานแบบนี้เลย ไม่มีอุดกริ่งนะคะขนาดแบบเนี่ยขนาดเขาเดี๋ยวน้องวัดให้ดูนะ อ่ะมือสั่นนิดนึงขออภัยด้วยนะคะขนาดเขาจะอยู่ประมาณสี่เซนนะคะสี่เซนนะพี่นะนี่ สวยมากเลยพี่ขลังมากเลยรายการนี้นะเช้าวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนก็จิบแฟแลพระไปกับน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะพระทุกองค์น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดเราคุยกันได้ต่อรองกันได้เนาะพี่เนาะใครที่สะดวกโอนแจ้งน้องได้เลยเนาะก็ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีค่ะไม่ต้องมาแบบ ซีเรียสเรื่องค่าส่งเนาะส่วนถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากยอดเพราะอะไรรู้ไหมพี่เก็บเงินปลายทางตอนนี้ส่งไปรษณีย์กล่องละหกสิบเจ็ดบาท อ่าโดนชาร์จเปอร์เซ็นต์ค่า ซี โอ ดี อีกต่างหากนะ ถอนเงินออกจากแอปก็โดนหักเหมือนกันอ่ารายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะ รายการที่สองค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมสภาพนี่เก่าปึก อ่านี่หันข้างนะคะ นี่ น้องซูมไม่เห็นกันชัดๆ แท้ไม่แท้รบกวนพี่ๆพิจารณาด้วยตัวท่านเองเลยนะพี่นะ รายการนี้ค่ะน้องแบ่งปันให้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทใต้ก้นนะคะนี่เป็นแบบนี้นะ มีรอยจานชัดเจนนะจ๊ะพี่รอยจานชัดเจนนะ รอยจานใต้ฐานแบบนี้เลยพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องวันนี้แบ่งปันให้ที่ หนึ่งพัน บาทนะ น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดเราคุยกันได้ต่อรองได้อันไหนสวยก็ว่ากันไปตามสวยตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ได้มาแบบไหนไปแบบนั้นไม่มีการทำความสะอาดแต่อย่างใดนะคะพี่ๆนี่ด้านข้างเป็นแบบนี้ อ่าน้องสแตนบายรอรับสายพี่ๆอยู่นะ ตอนเย็นยามเย็นนะคะ น้องฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวน้องจะส่งลิงก์ให้ ก็ยามเย็นจะมีพระแบบ เป็นเป็นพระเบญจภาคีเป็นพวกพระสมเด็จเนาะเผื่อพี่ๆชอบเครื่องรางสายเครื่องรางก็ฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ อ่ารายการนี้เปิดกันที่หนึ่งถ้วนนะพี่นะหนึ่ง หนึ่งพันถ้วนนะคะ รายการที่สามค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์หน้าแบบนี้เลย รายการนี้ออกจากวัดท้ายน้ำนะพี่นะ ออกจากวัดท้ายน้ำเป็นเนื้อแบบนี้นี่รอยตะไบ วัดท้ายน้ำค่ะนี่ ใต้ก้นค่ะเป็นแบบนี้ มีอุดกริ่งด้านในเนาะพี่เนาะเสียงกริ่งอ่ามีอุดกริ่งด้านใน ลักษณะแบบนี้เลยนี่ อ่ะ รายการนี้ค่ะเปิดให้เบาๆเปิดให้เบาๆขอเจ็ดร้อยบาทเนาะพี่เนาะ ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะแคปรูปภาพมาได้เลย นี่ วัดท้ายน้ำนะคะพี่วัดเก่าหลวงพ่อเงินค่ะพี่รายการนี้นะอยู่โพทะเลค่ะมีพระองค์ใหญ่ หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่เลยนะแล้วก็มีศาลาเป็นเนี่ยถ้าใครยังไม่มีโอกาสได้มาอยากให้มากราบให้มาไหว้ จะมีสองวัดนะคะวัดหลวงพ่อเงินก็คือวัดบางคลานกับวัดท้ายน้ำเนาะวัดนั้นเป็นวัดวัดเดิมวัดเก่าของหลวงพ่อเงินเลยนะคะรายการนี้ออกวัดท้ายน้ำนะพี่นะชมไม่ชอบดูไว้ใช่พิจารณาด้วยตัวพี่ถ้าชอบทักไลน์มาได้เลยนะหรือโทรมาได้ที่ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดค่ะ อี พี นี้ อี พี ที่สองสามสองนะพี่นะ รายการนี้ค่ะพี่หลวงปู่แพ้วนะคะเป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้เนาะ ห่วงค่ะพระแท้ดูง่ายเหรียญแท้ดูง่ายอ่ะพี่ชมก่อนนะเดี๋ยวน้องซูม รายละเอียดเหรียญให้เห็นกันแบบชัดๆนะคะนี่รอยตอกรอยจานแบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้อง โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะนี่พี่ดูพี่ชมนะ นี่จมูกปากตาใบหูนะคะ ดวงตาชัดเจนเลยพี่ เส้นเสี้ยนบนเหรียญแบบนี้นะนี่ เป็นที่ระลึกค่ะตรงห่วงเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะพี่ชมก่อน นี่โอ้โหสภาพเดิมๆเลยพี่นี่ขอบตัดนะคะ ขอบตัดผิวหิ้งๆเลยพี่ผิวหิ้งๆเลยนะ รายการนี้ค่ะพี่วัดกำแพงแสนนะสองห้าสี่เจ็ดค่ะพิเศษปีแปดสอง เอ้ย อายุแปดสิบสองปีขออภัยด้วยนะคะนี่ขอบตัดเป็นแบบนี้เนาะ ใครที่จะเอฟเล่นแล้วเก็บเงินปลายทางถ้าไม่สะดวกไม่ต้องมาปิดพานะพี่นะเห็นใจกันด้วยเนาะเพราะทุกครั้งที่มีการส่งของคือมีค่าใช้จ่ายนะ ของตีกลับมาก็คือแบบเวลาที่พี่ทักมาน้องก็ดีใจ แต่ถ้าพี่ไม่รับของนี้ไม่น่ารักเลยนะอ่ารายการต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญจตุคามหรือเปล่า แล้วก็มีตอกรอยจานแบบนี้เลี่ยมกรอบกันน้ำสวยมากอ่ะสามสิงหาค่ะพี่รายการนี้เนาะสวยมากจริงๆสวยมากอ่ะมันซูมแล้วมันจะเห็นชัดไหมเนี่ยอ่ะพี่ชม รายการนี้น้องขอราคานิดนึงนะคะน้องขอราคานิดนึงเนาะพี่เนาะ ไม่ถูกไม่แพงมีแรงเดินแน่นอนค่ะ รายการนี้ค่ะตอกแบบนี้ด้วยอ่ะพี่ดูพี่ชมนะ สวยมากค่ะสภาพผิวสวยเดิมเลยเนาะรายการนี้เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมใช้งานค่ะพร้อมใช้งานเลยนะพี่นะเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมใช้งานดูเส้นเสี้ยนบนเหรียญนะ รายการนี้น้องขอเก้าร้อยบาทนะคะพี่ๆขอเก้าร้อยบาทนะใครชอบใครรักทักมาได้เลย พิจารณาด้วยตัวท่านได้เลยนะคะพี่พระของน้องการันตีตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนน้องไม่ใช่มิจฉาชีพแต่อย่างใดนะพี่นะ ก็ สแตนบายรอรับสายค่ะน้องเป็นคนตอบรายนะพี่นะ อ่า นี่ตรงห่วงก็เป็นแบบนี้ซูมไม่เห็นแบบชัดๆเลยรายการนี้เปิดที่เก้าร้อยนะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญกรมหลวงพ่อกวยนะคะนี่ จานลอยจานไม่ห่วงลูกศิษย์เลยนะพี่นะนี่เป็นแบบนี้นะหลวงพ่อกวยค่ะวัดโคสิตารามตัวหนังสือพิมพ์นูนแบบนี้เลยพี่ นี่ วอแหวนวัดวัดแบบนี้นะ นี่ นี่ ตรงสระอิตรงสระโอเนาะค่ะพี่ดู อ่านี่รอยจานแบบนี้เลยรายการนี้ขอเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นี่ขอบตัดเป็นแบบนี้นะ อ่า นี่ขอบตัดเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นรอยยันแบบนี้เลย รายการนี้แบ่งปันให้นะคะพี่ๆอ่า ชอบรักทักมาได้เลยนะพี่นะ นี่ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นเนื้อแบบอันนี้เป็นพระแบบน่าจะปีแบบเนี่ย ปีใหม่นะคะพี่ปีใหม่ๆเลยปีหกสามเนาะ รายการนี้เป็นห่วงตันนะคะ พี่นี่ขอบตัดแบบนี้เลย ปีหกสามนะคะ พี่รายการนี้น้องเอาที่สี่ร้อยบาทแล้วกันนะคะ พี่ๆอ่าสี่ร้อยบาท เป็นเนื้อแบบนี้เลย เงาเงาพี่ มีรอยจานตรงนี้ด้วย เอ้ยมีรอยตอกอย่างเงี้ย เนี่ยพี่ชม นี่นะ ดู พระแท้ดูง่ายนะคะ พี่พระแท้ดูง่ายเนาะ ก็ชมไม่ชอบดูให้ใช่นะคะ พิจารณาด้วยตัวพี่ๆได้เลย น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ แอดไลน์ไม่ขึ้นโทรเบอร์มาได้เลยนะ standby รอรับสายพี่ๆอยู่เนาะพี่เนาะ นี่เลยด้านหลัง อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเนื้อหาแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยอ่า ให้ดูมุมนิดนึงอ่ะพี่ชมนะ ถ้าน้องนั่นไวไปขออภัยด้วยทักมาแจ้งน้องได้เลยนะ ก็มีจุดไข่ปลารอบเหรียญค่ะพี่นี่ มืออาจจะไม่นิ่งมือมันสั่นนิดหนึ่งกลางคืนแบบไม่ค่อยได้นอนนะคะ เพราะว่า ตื่นให้นมเดี๋ยววันนี้สายๆไปโรงพยาบาลนะ พาลูกไปตรวจ หมอนัดนะคะ รายการนี้ค่ะนี่พี่เปิดเบาๆค่ะ พี่รายการนี้น้องขอเปิดที่ห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะอ่าครั้งที่หนึ่งด้านหลังมีเส้นเสี้ยนแบบนี้เลยนะพี่นี่พี่ดูเห็นกระแสเหรียญนะเส้นกระแสเหรียญวิ่งแบบนี้เลย อ่ะ ตรงห่วงเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อาจจะตอกไม่ตรงรูหรอน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็รบกวนพี่ๆพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะพี่นะ ดูมือสั่น <laughs> รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญโชคดีนะคะ อันนี้ของปู่ศิลาเนาะ เหรียญโชคดีนะคะ รวยรวยล้านล้านเลย เรียมกรอบเงินเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะอ่ะพี่ชม มีหลอกตอกรอยจานแบบนี้ด้วย นี่ เลขแปดเจ็ดนะคะพี่หลวงปู่ศิลาเนาะ รายการนี้ค่ะน้องเปิดให้ที่ เจ็ดร้อยบาทละกัน ขอเจ็ดร้อยบาทเนาะพี่เนาะ มีไก่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้ไว้เป็นที่ระลึกค่ะพี่ ให้โชคดีเงินทองไหลมาเทมาเลยนะ เงินไหล นองทองไหลมา อ่า มีเลขโค้ดแปดเจ็ดตรงนี้นะจ๊ะพี่ นี่เลย เป็นเงินเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ ใครชอบใครรักทักมาหาน้องได้เลย เป็นเนื้อเงินเนาะ เป็นเนื้อเงินหรือเนื้อแบบ เวลาส่องแล้วมันแบบ ถ้ามองด้วยตาเปล่า เหมือนเป็นแบบเนื้อปากก้าเหรอพี่ อ่ะเดี๋ยวน้องถามแฟนให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญ เหลี่ยมแบบนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการนี้ค่ะพี่ หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่แบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะนี่ สภาพคราบเก่าๆเลยพี่ นี่ พิมพ์นี้น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าห่วงเขาตอกไม่ตรงหรือว่า เขาเป็นอะไรแบบนี้ มีเส้นเสี้ยนบนเหรียญแบบนี้ แบบนี้ อ่ะพี่ชม แบ่งปันให้ราคาต่อรองได้ค่ะถ้าชอบถ้ารักก็ทักมา ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะพี่นะ รายการนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อชิ้นค่ะ หลวงพ่อชิ้นเลยนี่ขอบตัด ด้านหลังค่ะวัดท่าร้อตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์รายการนี้น้องเปิดให้ที่สามร้อยบาทนะคะพี่ขอสามร้อยเนาะสภาพเก่าเดิมพี่อยู่หิ่งๆเลยนะพี่นะนานๆเจอพิจารณาด้วยตัวพี่ๆเนาะพี่เนาะเผื่อชอบก็ ทักมาได้เอาไป เขาเรียกว่าเอาไปเก็บเช่าบูชาไว้เนาะอ่ะ นี่สามร้อยค่ะพี่แบ่งปันให้รายการต่อไปนะคะพี่พระย่อยๆก็มีค่ะพี่เดี๋ยวท้ายๆคลิปเนาะพระครูค่ะประสาทพัฒนกิจนะคะรายการนี้เป็นแบบเหรียญเก่าเลยพี่ชม ไปพร้อมห่วงนะคะพี่นี่ พี่ดูตรงนี้นะตรงนี้เขามีลักษณะแบบนี้ด้วยเป็นยันแบบนี้นะ วัด มะทายอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีรายการนี้น้องขอสามร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะพี่ สามร้อยบาท นี่อ่า รายการต่อไปค่ะพี่ นี่ พุทธวิถีนายกหลวงพ่อเพิ่มนะคะ เป็นห่วงสีเดียวกันเลยหลวงพ่อเพิ่ม อ่านี่ นี่ ขอบตัดค่ะ รายการนี้เนาะสวยมากเลยนะคะพี่อาชมก่อน หลวงพ่อเพิ่มน้องขอหกร้อยบาทเนาะแพงไปไหมคะ เนาะวัดกลางบางแก้วนะพี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะวัดกลางบางแก้วขอหกร้อยบาทนะ ผิวหิ่งๆเลยพี่นานๆเจอนะจ๊ะนานๆเจอใครไวใครได้เนาะนี่สภาพนี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์น้องได้เลยนะแอดไลน์น้องได้เลย ก็ส่วนมากน้องจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปภาพไว้เนาะถ้าแบบออกไปข้างนอกออกไปซื้อของบางทีพี่ๆทักมาโทรมาก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยเวลาใครโทรมาถึงจะแบบถ่ายไว้อีกทีหนึ่ง รายการนี้ค่ะพี่นี่เลยเป็นเส้นเสี้ยนบนเหรียญชัดเจนแบบนี้เลยนะนี่พี่ชมด้วยตาเปล่าก็ยังสวยเลยบางท่านขอว่าเพิ่มเติมก็ทักมาหาน้องได้เลยนะ รายการนี้ค่ะพี่ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมแบบนี้เนาะเขาเรียกว่าใบกีบบัวหรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ รายการนี้น้องขอเปิดที่สี่ร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะ เก่าๆสภาพเดิมๆผิวหิ่งๆเช่นกันนะคะ แบบคราบเขียวนะพี่ดู อ่ะแบ่งปันให้นะคะ เผื่อใครชอบใครรักอยากเก็บอยากบูชาก็ทักมาราคาย่อมเยาเบาๆกับน้องโบบารมีพระเครื่องเช้าวันเสาร์แบบนี้เลยนะพี่นะ น้องส่งของวันนี้ถ้าน่าจะไม่ทันเที่ยงนะคะ เพราะว่าไปโรงพยาบาลก็ต้องรอคิวนิดนึง ก็ถ้าไม่ทันน้องขออนุญาตยกยอดไปส่งเช้าวันจันทร์ทีเดียวเลยนะพี่นะ แจ้งไว้ก่อนนะคะ ใครทักมาปิดพระวันนี้เนาะ น้องขอส่งของวันจันทร์ทีเดียวนะจ๊ะพี่ อ่า นี่ น้องไม่บิดพลิ้วแน่นอนค่ะ การันตีเลย ผู้ติดตาม เจ็ดพัน ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าสู่ แปดพัน ท่านนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่นี่เลยเป็นพระสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ อ่า น้องลืมชื่อหลวงปู่สุขหรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจสภาพหิ้งๆผิวเดิมๆเนื้อเขียวๆแบบนี้เลยพี่ เป็นเหมือนแบบเป็นแผ่นทองเหลือง ด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะนี่รอยจานแบบนี้ พี่เห็นไหมอ่ะน้องค้างไว้เล่นแสงนะพี่เห็นรอยจานไหมอ่ะรายการนี้ค่ะน้องเปิดที่ ห้าร้อยบาทแล้วกันเนาะพี่เนาะห้าร้อยบาทนะคะเผื่อใครอยากเช่าไปเก็บไปบูชาก็แบ่งปันกันไปนะคะนี่อ่านี่เลย ยามเย็นนะคะก็ยังมีลงคลิปนะฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่หลวงพ่อแช่มนะคะ รายการนี้มาพร้อมตลับเลยนะเนี่ย หลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ปั๊มหลังหมายเลขเก้าค่ะ ชุดกรรมการพิเศษพุทธพิเศษเททองนะวัดพุทธมงคลนิมิตรค่ะพี่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะวัดกลางพระอารามหลวงนะคะ อันนี้ปีสองห้าห้าสี่นะเป็นพระแบบอาจจะย่อยๆเนาะก็นี่เลยสร้างโดยนี่เลยน้องแบ่งปันให้ค่ะพี่รายการนี้นะน้องขอสามร้อยบาทแล้วกันเนาะหลวงพ่อแช่มนะคะนี่ด้านหลังเป็นเลขเก้าสวยๆเลยพี่เป็นกระไหล่ทองแบบนี้เนาะขอสามร้อยบาทค่ะพี่อ่าสามร้อยใครชอบใครรักทักมาเลยนี่มีตัวเลขตรงนี้นะสองแปดอะไรสักอย่างเนี่ยนี่สองแปดหนึ่งแล้วพี่เนาะสองแปดหนึ่งด้านหลังมีเลขเก้าแบบนี้นะใต้ก้นเป็นแบบนี้นะอ่าสามร้อยค่ะพี่ได้ไปพร้อมตลับเลยนะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญค่ะเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะท่านพ่อพรหมนะรุ่นเจริญพรเก้าสามอยู่เย็นเป็นสุขนะคะได้ไปพร้อมตลับเช่นกันเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะพิมพ์ไข่ปลาปีสองห้าศูนย์สองวัดช้างให้นะรายการนี้เนาะพิมพ์ไข่ปลานะคะ จังหวัดปัตตานีนะพี่นะนี่ดู สภาพกล่องสวยเดิมเลยเดิมๆเลยพี่รายการนี้นะมีรายละเอียดให้เลย ชัดเจนมีเลขสามเจ็ดอยู่ตรงนี้นะพี่นะอ่านี่พี่ชมก่อน โปรดเก็บไว้ในที่อันควรค่ะ จังหวัดปัตตานีปัตตานีเนาะ เนื้อเหรียญรูปไข่เนื้อทอง แกงลมดำเนื้อทองแดงลมดำค่ะพี่ให้ชมเหรียญ นี่เลย รายการนี้น้องขอสี่ร้อยบาทนะคะพี่สี่ร้อยบาทนะ มีมารายการเดียวนะคะพี่ด้านหลังค่ะเจริญพรค่ะมีต่อโค้ดนะหนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะคะพี่เก้าสามตรงนี้นะนี่เนื้อทองแดงลมดำค่ะด้านหลังเป็นหลวงพ่อพรหมเนาะวัดพรานุภาพค่ะรุ่นเจริญพรพอพานห่วงตันค่ะพี่รายการนี้นะเนื้อทองแดงลมดำค่ะด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ อ่าขอสี่ร้อยบาทได้ไปพร้อมตลับเลยนะพี่นะรายการนี้เป็นพระย่อยๆ พระแท้ดูง่ายได้ไปพร้อมตลับเลยน้องแบ่งปันให้นะ จังหวัดปัตตานีค่ะอยู่ใต้เลยนะคะพี่รายการนี้นะ นี่ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระกริ่งนะได้ไปพร้อมตลับเช่นกันค่ะกริ่งรุ่นทิ้งทวนนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะปีสองห้าสามหกนะคะพี่นี่ไปพร้อมกล่องเช่นกันนะคะเป็นกริ่งเนื้อแบบนี้เลย รายการนี้น้องขอสี่ร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่กริ่งค่ะ ปริสุทโธ รุ่นทิ้งทวนนะคะนี่ คูณ กิ่งดังกังวานนะพี่นะกิ่งดังกังวานเลย สี่ร้อยบาทนะพี่นะ นี่ โอ้โหราคานี้วันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนบอกแล้วว่าไม่เหงา ชุดไหนมาแบบไหนทักให้ไปแบบนั้นเลยพี่อ่านี่ เช้าเช้าวันเสาร์เห็นคลิปกันตอนไหนบ้างคะน้องลงคลิปเนาะก็แล้วแต่วันถ้าแบบ เน็ตด้วยเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตด้วยบางทีลงคลิปตั้งแต่ตีห้าสรุปลงไม่ได้ต้องลบแล้วก็ลงใหม่แล้วก็โหลดให้ครบหนึ่งร้อย อ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ รายการนี้ค่ะแบ่งปันให้เบาๆเลย ไปพร้อมตลับรายการสุดท้ายของ อี พี นี้ก็ไปพร้อมตลับเช่นกันนะคะพี่ๆก็เป็นหลวงพ่อส่งค่ะ วัดจ้าฟ้าสาราลอยจังหวัดชุมพรนะคะพี่รายการนี้เป็นพระรายการย่อยๆเนาะนี่เป็นเนื้อแบบนี้เลยเงาเงาลุ้งๆแบบนี้เลย มีตอกรอเรือตรงนี้ด้วยนะนี่พี่ชม รอเรือหรือสัญลักษณ์อะไรไม่รู้น้องก็ไม่แน่ใจรายการนี้ค่ะได้ขอแบ่งให้ที่สามร้อยบาทเนาะพี่เนาะขอสามร้อยบาทอ่ะ นี่ เบเบเขตอุดมศักดิ์ กรมหลวงชุมพรนะคะพี่รายการนี้ สามร้อยบาทค่ะได้ไปพร้อมตลับเลยพี่ชม นี่ เขาเรียกเนื้ออะไรนะเนี่ยเนื้อทองอะไรนะ นี่อ่ะพี่ชมขอบตัด พระแท้ดูง่ายนะคะพี่ๆพระแท้ดูง่ายเนาะเป็นพระย่อยๆค่ะแบ่งปันให้เลย ได้ไปพร้อมห่วงพร้อมตลับแบบนี้เลยนะพี่นะ ก็วันนี้น้องมีพระมาให้ชมหนึ่งชุดเพียงเท่านี้นะคะ เช้าๆแบบนี้ชอบพระรายการไหนรีบทักรีบโทรมาได้เนาะเห็นคลิปเวลาไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะทีเด็ดวันเสาร์ อี พี ที่สองสามสองมีพระมาให้ชมเพียงเท่านี้ยามเย็นเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะพี่เนาะก็ประมาณบ่ายสามนะคะเราแฟนลงคลิปอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านค่ะใครที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะคะยังไม่ได้กดติดตามกันกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้มีพระสวยๆมาให้พี่ๆได้เลือกชมทุกๆวันค่ะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางโทรมาได้เลยทักมาได้เลยซื้อง่ายขายคล่องคุยง่ายอยู่แล้วเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาชมเข้ามาดูขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ